คาถาพระประเจกับพระเจ้า,จานี่ปรากฏต,ตามสวัสดิ์เมื่อมาปีพศ .2472 ลยง,งพวกปานไนออกท่องเที่ยวจากวัดไปปักใต้เมื่อท่านมาทานข้าวอยู่ที่วัสดสเ็ตเวลาเชา้าพนากชันนั่นแหละท่านกค็คุยให้ฟังคุยให้ญาติโยมฟังว่าท่านไปเที่ยวปักใต้มาคราวนี้ท่านได้ระถานดีมาบทหนึง่งสามารถ ทำคนที่ยากจนให้เป็นคนมีความเป็นอยู่สบายสบายถ้าทําอย่างเปล่าถ้าทาถึงขั้นสมาธิจิตแล้วบุคคลนั้นจะถึงความร่ํารวยแล้วท่านก็กล่าวคาถาให้ฟังช,าชา้าๆสามครั้งอันนี้อาจจะเป็นนโยบายของท่านก็ไดตัวการที่ให้ใช้ท่านจะให้คาถาบทใดบทหนึ่งให้อะไรกับใครท่านไม่จะพูดสรรพคุณเดียก่อน <c oughs> มาพูนแล้วก็ฟังคุณขอว่าใครจะขอท่านบ้างถ้าใครไม่ขอท่านก็เฉยเสียถ้าใครขอท่านก็ลงมัดนี่เป็นอย่างนี้นะเว้นไว้แต่เครื่องรางของกลังที่ท่านทําแจกท่านแจกแล้วท่านก็ต้องมีคนมาขอเหมือนกันท่านให้ก่อนถ้าขอแล้วท่านแจกไม่อั้นแจกไม่คิดราคาไม่แช่ว่าอันนี้หนึ่งบาทากนั้นสองบาทฉะนี้สิบบาทฉะนี้ยี่สิบบาทไม่ใช่อย่างนั้น ท่านทำขอ,ของท่านไม่มีราคาท่านทำพระมงกแจกเป็นเมตตาบารมีตอนนี้เมื่อท่านพูดจบไปสามจบแล้วก็ไม่มีใครถามไม่มีใครซักอดีฉันเสร็จยาถาสเสร็จญาติโยงกลับหมดตอนนั้นเหลือแต่นายโยงตั้งตรงจิตคนเดียวจะขอห้างขายยาตราไปโพตลาดท่าเตียนเพราะว่าสมัยนั้นเขายังไม่เรียกว่าห้าง เขาเรียกกันว่าร้านขายยาตราใบาโพธิทำไมจึงเรียกอย่างนั้นก็เพราะว่าสมัยนั้นนายประยงยังไม่ใช่คนรำ่ำรวยยังเป็นคนขายพอได้พอกินไอ้คำว่าขายพอได้พอกินในที่นี้หมายความแกมีกำไรเดือนอาจไม่ถึงร้อยบาท บางเดือนจะบอกว่าเดือนไหนถ้ามีกําไรสุดที่ถึงสองร้อยบาทแต่เดือนนั้นสองคนผัวเมียนอนไม่หลับดีใจม่อชาระบัญชีแล้วงบเดือนบัญชีแล้วได้กําไรถึงสองร้อยบาทนอนไม่หลับทั้งคืนเคยจุงจิงจุงจิงจุงจุง,จง,จงสองคนผัวเมียน,นี่จะเ่างะไฟังก็ปลืม้มอกปลื้มใจว่าเดือนนี้เราได้กําไรถึงสองร้อยบาทมีรู้ฐานนะก็ในประปยงไว้ก่อน นยายใบยงมีฐานะเป็นอย่างนั้นต่อมาเมื่อเข้าไปั็หมดแล้วนายใบยงไม่ไปอยู่เป็นคนสุดท้ายเมื่อคนอื่นไปหมดแล้วแกก็เข้าไปกราบกราบหลงพ่อไปเรียนท่านว่าหลวงพ่อครับคาถาที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้นี้ก็ผมขอเรียนเป็นคนแรกครับแล้วท่านก็บ,บอกว่าเออระยงดีแล้วไอ้ลูกพ่ปี ถ้้ที่พ่อพูดเมื่อกี้นี้พ่อก็จะไว้กำลังใจของคุณว่าใครเขาต้องการบ้างถ้ามีคนต้องการพ่อก็จะถ่ายทอดให้ถ้าไม่มีคนต้องการพ่อก็จะเก็บมาไว้เองเป็นคนดีเนี่ยเป็นลูกขอปีเป็นคนต้องการคุณแรกไอ้คำว่าลูกขอปีเนี่ยหมายความว่าปีในเรื่องของคาถาพระประเจกพระพุทธเจา้าพ่อจะให้กระดาษมาจดนาประยงก็บอกว่ากับผมขโมยจดไปแล้วก็รับ ท่านก็บอกว่าเอากระด,ดัษมะจุดไแ้แล้วก็ล้วก็โยงก็ไปมอบไปถันแต่กระจุดทูบจุดเทียนบอกกล่าวครูบา,าอาจารย์ขอให้สงเคราะห์หลูกโคตรปีทาำไ้เกิดผลเมื่อท่านมอบไปแล้วท่านก็กล่าวว่าโยถ้าท้าบทนี้ยังเรียนไปแล้วนะพ่อจะให้เวลาเองหนึ่งปีไปทําให้เต็มที่ทีเดียวทำให้เป็นกรรมฐา,านลองเอาให้ถึงที่สุด ถ้าเองปฏิบัติแล้วถึงขนาดนั้นถ้ายังไม่เกิดผลพ่อจะไม่นำกระฐานนี้ไปสอนคนอื่นต่อไปอีกถ้าว่าเองนำกระถานนี้ไปปฏิบัติเกิดผลแล้วพ่อจะพิมพ์แจกเป็นสาธารณะเราต้องพิสูจน์กันเลยผลมาเชยเรียนมาแล้วาก็เชื่อกันไปอย่างเดียวดยงนั้นใช้ไม่ได้อย่างนั้นไม่ชื่อว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นงได้เรียนอย่างเดียวพระพุทธเจ้าไม่สนเสน ต้องปฏิบัติให้เกิดผลใด้สมัยครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าไปชุมสงฆ์พระเทศโรดพระเทศโรดแล้วพระพุทธเจ้าถามภาษาลีบุตรภาษาลีบุตรถ้อยคําสอนที่ตถาคตพูดมาแล้วนี้สารลีบุตรเชื่อมั้ยภาษาลีบุตรบอกข้า,พร,าพระพุทธเจา้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าค่ะเลนอาพ่ทั้งหลายเหล่านั้นมองภาษาลีบุตรตาบวตาเบี้บยวไปตามๆกัน คิดมาภาษารนีบทที่โอวดีนี่พระพุทธเจ้าตั้างให้เป็นอักษาวกยังอวดีนี่จะใช้ไม่ได้จะแล้วนี่สาหรับจิตใจพระที่เป็นปุถุชนแต่ว่าพระพุทธเจ้ากไม่ว่าอะไรถามต่อไปว่าสารีบุตรทําไมเธอจึงไม่เชื่อพระสารีบุตรบอกว่าก่อนที่ข้าพระพุทธเจ้าจะเชื่อตองทดสอบคาถาข้า็ขถ้อยคําสอนของพระองค์ก่อนพระพุทธเจ้าก่ะ นี่หมายความต้องปฏิบัติถ้าผลมีตามน่งข้าพระพุทธเจ้าเชื่อพระพุทธเจ้ายกมือขึ้นสาธุมนันดีแล้วสาธิบทีแล้วอขาตาโรตถ,ถาคาตาตถาคตเนี่ยเป็นแต่เพียงคนบอกว่าบอกแล้วถ้าใครหลงเชื่อเชื่อสนิทว่าสิ่งนั้นเป็นความจริงคนนั้นจัดว่าเป็นอาธิโมกขะตฐาน้อมใจเชื่อตถาคตในเสลิ พอฟังแล้วต้องนำาไป,ประพฤติธปฏิบัติที่สุดความจริงจากคำสอนของฉันก่อนยึงกว่าจะเกิดผลและยิงเชื่ออย่างนี้ฉันสเสริญสารีบทสารีบทเป็นคนดีนี่เป็นอย่างนี้สิเมื่อคติของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างนั้นไอ้ที่ฉันพูดเห็นเล่าอะไรมาฟังตั้แต่ต้นจนอาวาสานเนี่ยเป็นเทปสุดท้ายเทปนี้ก็ตามคนผู้ฟังทั้งหมดอย่ายเชื่อฉันนะ เมื่ออะไรก็ตามที่เร่งกล่าวไปแล้วว่ามีผลเ,เป็นอย่างนั้นมีผลเป็นอย่างนี้ก็พยายามทํากันให้ได้พยา,มายมศึกษากันก่อนปฏิบัติกันก่อนแล้วก็ปฏิบัตินี่ต้องปฏิบัติคันเอาชีวิตเขแรกกันใะช่ไหมไอ้แบบขัดนย้ทีเยียบที่ไก่ไม่ฟอนฉันไม่ใช่คนประเภทนี้ไม่ครบคนประเภทนี้พูดใ้ฟังก็หน่อยเปลา่าไม่เกิดประโยชน์ ตราไม่มาเล่าถึงกรถามพระบัจเจยพระเจ้าต่อไปและประโยงเมื่อได้รับไปแล้วก็เอากระถางไปปฏิบัติท่านใส่บาตรทุกวันเวลาจะใส่บาตรก็ว่กคระถาเก้าจบตอนเย็นบูชาหรือก็บูชาด้วยกระถานี้เก้าจบตอนเช้าหมดตื่นขึ้นมาเช้าหรือเช้าเมื่อก็ตามบูชาเก้าจบเวลาใส่บาตรจบแข้งเข้าเก้าจบเวลาจะไปนั่งขายของ วกากระถาเก้าจบเวลาเลิกจะขายของม่กากระถาเก้าจบนิวเอาไว้จริงๆื่อเวลาตอนกลับมาจะขายของแล้วนะไปยงเล่าให้อัตมาฟังแล้วลเล่าให้ฉันฟังว่าท่านกลับมาแล้วท่านก็อมบเอร์พอถึงอาบน้ำอาบผ้าเสร็จบริโภคอาหารเรียบร้อ,รอยนั่งพักผ่อนสบายแต่เวลาที่นั่งพักผ่อนท่านก็ภาวนากระถาบทนี้ไปดยเป็นกรรมฐาน ภาวนาอย่างกระถาที่เราภาวนากําหนดลมให้ใจเขาออกว่ากระถาบทาบนี้ใส่ชา,ตา,าตามสบายกระโดดหีบร้อนทำจิตห้มีอารมณ์สบาย,บายเวลาขายของเวลายามบ้างท่งานาก็ภาวนากระถาบทาบนี้ใป่ด้วยนี่เขาเอาก,กินขนาดนี้เมื่อเวลาอาหารย่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็เข้าห้องพระเข้าห้องพระภาวนากระถาบทาบนี้เป็นกรรมฐาน นบ,บยอยงจะของห้างขายาตราใบโพบอกว่ามีตอนที่จะเกิดผลหนักมันจะย่างฟังไว้ให้ดีนะพวกที่เอาจริงตอนที่จะเกิดผลหนักเวลาเข้าไปเจริญกับไปานันรู้สึกมีแสงสว่างเกิดขึ้นรวมหลับตาเนรู้สึกเหมืนอนแค่ตะเกียงมันสุดก็สาไกลตอนนี้ไม่แค่อะไรรอกก็เป็นอารมณ์ของสมาธิที่เรียกว่าอุปจาระสมาธินั่นเอง มีจิตใจเอ,อิบอิม่มเป็นสุขในกรรมฐานมีความปรบับเพื่มบางครั้งท่านบอกว่าได้เห็นภาพพระสงฆ์บางพระพุทธรูปบางที่ตอนนี้ที่เขาเรียกว่าจิตถทีุ่ปจารสมาธิถ้าถามว่พระเจกพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าไปเจริญเป็นกรรมฐานแล้วก็มีผลเหมือนการเจริญกรรมฐานธรรมดาในด้า,านสมถันเป็นฌานเป็นสมาบัติเหมือนกันมีคุณค่าเท่ากัน ถ้านักเจริญกรรมาฐานแล้วถ้าจะเอากระถาบทนี้ไปเจริญเป็นกรรมาฐานจนก็ต้องได้ฌานสี่อย่างนี้แข็งก็ดีใจด้วยเพราะว่าจะให้ผลนั่งสองทางกล่าวคือในสมัยที่มีชีวิตอยู่ก็ไม่อยากจนสนใจเมื่อตายไปแล้วก็จะไปสุนมรโลกเป็นอย่างน้อยนะซึ่งกล่าวว่ากระถาบทนี้ให้ผลถึงสุมมรลกเป็นอย่างน้อยนะ สมบาตตามธรรมดาบุคคลไม่จิตเข้าถึงสมาธิที่สุดและปัญญาบรรเกิดเมื่อปัญญามรรเกิดแล้วก็พิจารณาเติมนับปัญญาที่เห็นไตรลักษณ์ก็จะเข้าถึงขั้นนี้ปััชนาสูงสุดนี่อาจไปถึงนิพพานเลยนะฐานบทนี้เนี่ยพระบาเจกับพระตเจาวท่านไปนิพพานกันนับวงไม่ทวนแล้วแลวพวกเราเราเงามงงามงามงงามอยู่ข้างหลัง เม็นว่าคาถาของท่านเป็นเรืเพียงคาถาหาหลับเวลาภาวนาก็คิดหาหาลาบับอย่างนี้มันไม่ถูกเวลาภาวนาคาถาบทนั้นเนี่ยเขาไม่ได้คิดหวังลาบหวังผลคิดว่าทําจิตให้บริสุทธิ์เท่านั้นอย่าลืมนะไอ้เคล็ดลับที่ที่ไปหน่อยได้เป็นขอสําคัญในปรโยงไล่ฟังว่านับตั้งแต่ระยะนั้นเป็นต้นมาพอจิตเข้าถึงอุปจาระสมาธิอันนี้ว่ากันเรื่องกรรมฐานเลย คือตอนนี้แหละท่านบอกว่าของขายนะขายดีขายดีจริงๆทำท่าไรยาทำท่ายขายหมดแต่ว่าจำนวนของยาเนี่เอาแน่นอนไม่ได้ท่านบอกบางครั้งยาขนาดนี้เราทำไปพันห่ 1, หอขายไปแล้วพันห่อบัญชีครบถ้วนแต่ยาอย่างเหลือ,อม,มาแล้วเงนนินที่เก็บอยู่ในเซฟตเหมือนกัน เวลาจะเก็บเงินท่านก็จุดทูปจุดเห็นว่าคาถาที่ก้าจบตามแบบเวลาจะนําเงินออกมาจากเซฟเอามือพอเปิดเซฟมือจับเงินยังไม่ดึงออกมาก่อนว่าคาถาเก้าจบเราดึงออกมาโฆษณาที่เอามือจับเงินน้าต้องยังไม่นับเอามานับข้างนอกถ้ามันเหลือความต้องการมันก็เก็บเวลาเก็บก็ว่าเก้าวจบทั้งอย่างนี้าำบอกเงินก็เหมือนกันเงินในเซฟในบัญ ในวันทีเนะ่ะใช้ครบทนตามจำนวนที่เก็บไว้เอาเข้าเท่าไรใช้เท่านั้นเป็นเงินมันยังเหลือมีจําให้ดีนะจําใม่ดีว่าคนนะที่อยากรวยต้องทําอย่างนี้ไม่แค่ว่าเอากระถาไปนอนกอดแล้วกระถาไปวางไว้แจกมนหลายหมื่นเล่มแล้วฉันเองเนี่ยกระถ,า,ถาบทนี้พิมพ์แจกหลายหมื่นเล่มอาหาคนเอาจิงอจังมาสด่ได้ไว้สามสี่คน นนตักใต้นนนมั <c oughs> งเออรในคนที่ได้จริงๆก็เป็นคลิสเตียนซะด้วยมีการได้ผูกคลิปที่เป็นลูกศกาาิษย์จะประกาศาบทนี้มากับพระของผู้ปันกับน,น,น้ามนต์มนลองพูปานหลวงพ่อก็เป็นของผู้ปน่น้งนั้นไม่ได้ลูกศ,ศิษย์เป็นคลิปท่านมาไว้ตอนนี้มันงอกอยู่เสมอจะทําอะไรก็ตามรู้สึกมันมาบอกไม่ถูก บางทีนั่งๆอยู่ก็มีคนเข้ามาบอก,กลาบให้ไปลงทุนอย่างนั้นให้ไปลงทุนอย่างนี้บางคราวทุนที่จะลงมันก็เกินเกินกว่าเท่าที่มีเพราะว่าทางใจจะทําจริงๆแล้วก็มีคนออกมาให้อามาให้ยืมบ้างอามาให้กูช้ช่วยคราวบ้างพอลงทุนอย่างนั้นได้แล้วการค้าการขายใดๆก็ตามเมื่อลงเมื่อลงชอบใจจะทําเมื่อทําไปแล้วไม่เคยขาดทุนมีแต่กําไร เห็นมักเห็นผลชัดเจนแจ่มใสท่านเล่าให้ฟังตอนนั้นบอกท่านไม่กลัวแล้วอีตอนนี้หลวงพ่อบอกว่าจะสร้างอะไรทอะไรให้บอก่าเถอะหลวงพ่อบอกให้เขาสร้างอะไรทอาไรลงทุนเท่าไหร่เงินม่นก็งอกติดตามมาทุกทีจะสร้างวัดสติวัดจะทําอะไรก็ตามเขาบอกเขาไม่อันถามว่าคุณไม่อันนะคุณไม่คุณไม่กลัวเงินหมดเลยบอกแกก็บอกว่าผมจะกลัวหมดทําไม ยิ่งหลวงพ่อบอกบุญเท่าไหร่ผมทํากับหลวงพ่อเท่าไรผมก็รวยเท่านั้นรวยมากกว่าที่ไอ้ค้นราได้มาติดตามมาบอกไม่ถูกนี่จัดว่าเป็นในอานิสงส์ของการทำจริงของในประโยงตั้งตรงจิตห่างขยาจาไปโกจำไว้จำไม่ดีแล้วต่อไปแกก็ปฏิบัติกรรมฐานเพาระจจาะก,ก็ถามก็ไปเจกพระติจ่าบทนี้ทิงชานสีเป็นประจำ คือตอนที่แกปฏิบัติถึงฌานสี่นี่แหละแกสร้างไม่อันสร้างอาคารต่างๆสร้างโรง,งเรียนสร้างสัญลาวัดสร้างพระอุโบสถเฉพราะโรงเรียนนี่สร้างมาเพราะแกชอบโรงเรียนแกบอกว่าเป็นการให้ปัญญาแกคุณระบุคุณอทิตยดา <c oughs> อย่างโรงเรียนของวัดโพนี่แกบอกว่าแกสร้างถึงสี่ห้าล้านบาทโรงพยาบาลนี่สร้างที่ไหนเป็น,นแสนไม่น้อยก,กว่าห้าแสนบาท หลังหนึ่งแพาได้ทุกปีในกรุงเทพในจังหวัดธนบุรีไปทางไหนจะไปวัดไหนวัดไหนชื่อในประโยงเกลื่อนไปหมดตั้งตรงจิตตั้งตรงจิตที่ไม่ใหย่ใครเขาทั้งนั้นนี่เป็นตัวอย่างแห่งการเจริญเระาคาถารต้าปเจพุธเจ้าอย่างจริงจังในสมัยหลวงพ่อปานต่อมาเมื่อลุงพ่อปานได้ทราบข่าวว่าในประโยงทำขึ้นแล้วก็ให้นายไปโยงลงทุนสร้างไว้เขาสะพานนา จะเข้าเขาองค์ประจันเลยคกสมโรงไปหน่อยสองหมื่นบาทวัดนั้นสร้างทั้งวัดสร้างกุฏิสร้างหอสตดมนสร้างศาลาการ,รเรียนสร้างพระโบสถ์ลงทุนตั้งสองหมื่นบาทมูลค่าของเงินสองหมื่นบาทสมัยนั้นเยอะแยะแต่คนที่จะลงทุนทั้งสองหมื่นบาทได้ก็หายากเต็มทีน่ประยงไม่อัน มาลงทุนนึงสองหมืนบาทแล้วหลังจากนั้นก็ไปสร้างเขือนนาวัดบานุโคอีกหมื่นสามพันบาทคือติกันนี่เป็นการเป็นผลกันได้ใหม่ๆนายประยงก็สู้มาลงทุนไปอย่างนั้นแล้วแกบอกให้ตอนนั้นแกก็ยังรวยไม่มากถ้าจะเริ่มเป็นห้างแล้วแต่ว่าจะบอกจะลงทุนไปสามหมืนบาทเสร็จเมื่องพ่อเอามาแล้วก็แกก็ให้มา แล้วผลที่สุดไอ้ผลกําไรทางบ้านมันก็ไล่ติดขึ้นมาเหมือนกันเจ็บบอกว่าควักมาให้หลวงพ่อสามหมื่นบาทกว่าๆน้วเกก็มีสามหมื่นบาทกว่าๆเียว่าหลวงพ่อจะเลียกเป็นระยะระยะเที่ยวนี้จะเอาสองพันเท่อนั้นจะเอาสามพันเท่อนั้นจะเอาห้าพันตามความจําเป็นในทางขอจ้างไม่ได้ส่งมาให้ทีเดียวสองสามหมื่นแต่ในเมื่อผลลที่สุดในเมื่อหลวงพ่อเอามาหมดครบ แกก็บอกว่าไอ้กาไรของแกก็ท่วมตัวครบเป็นงานโดยบอกซึ่งไม่เคยขายได้อย่างนั้นผลกําไรไม่ได้รวดเร็วอย่างนั้นตามปกติแต่้ว่าเมื่อเวลาหลวงพ่อเรียกเข้าจริงๆั็ได้ครบทำว่า,ากําไรมีหมายถึงการลงทุนของคุณด้วยบอกว่าผมตัดทุนออกแล้วเอาแต่กําไรชัดๆนี่มันเป็นอย่างนี้อนุภาพ